โอ้โหโหโหเช็ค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 
ตาเอ๋อุ้ยเสียบตา
ฮึฮึฮึ
ตาเอ๋
เช็คเช็ค one two three four four
อ่านี่ตับปิ้งเนี่ย
สี่เช็ค
อ้ามอึบ แซ่บปะ แซ่บปะมันนี่ มาแล้วผู้สาวนิด นิดมาเร็ว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
เช็ค one two ฮึฮึฮึ ไออีกสองตัวนี้
วันนี้เราจะมีการไลฟ์สด ร้องคาราโอเกะนะครับ
two two
สรุป นักดนตรีไม่มาเหรอ
มาว่าท่านหอดอยู่นี่โทรโทรตามให้ดู
ไม่เป๊ะจริงๆเลยพี่ต้องก็เพิ่งถึงบ้านม่วง
ใช่ไหมโทรตามพี่ต้องได้ใช่ไหม
โอ้แล้วพี่ต้องโทรมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ
ข้อแห้งเฮ็ดข้อแห้ง
เน็ตเอาน้ำเปล่าให้เรากินจากแพ็คนะเน็ต
ผู้ใดข้อแห้ง
พี่หญิง
เอาเลยเชิญตามสบายแล้วคุณพี่มือเนี่ยใครที่ข้อแห้งอ่ะ
ทำไม สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้ว สวัสดีเต้าพี่สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะเตรียมสถานที่นะครับซึ่งจะทำการไลฟ์สดกลุ่มเปิด บ่เป็นไลฟ์สดกลุ่มเปิดไลฟ์สดถือว่าเป็นการซ้อมแล้วกันครับทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่เปิดกลุ่มเปิดกลุ่มปิดแต่ใดทั้งสิ้น บรรยากาศครับผมบรรยากาศ สถานที่ ไลฟ์สดนะครับ นารามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มื้อนี้เขาสิมา มวนน้ำกันก่อนกันแต่ ก่อนก่อนการทำแสดงจริงนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการซ้อมไปในตัวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเช็ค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 เฮ้เฮ้เฮ้
เน็ตเน็ต
โอ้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 
เน็ต เอาไม้ให้เนี่ยเอาไม้
เช็คเช็ค
ไม้กระสายอ่ะในกระเป๋าสีดำอ่ะ
เช็คเช็ค one two เฮ้เฮ้
อันนี้จะปรับจังไดนะปรับบ่เป็นนี่กล้องโทรศัพท์ก็ได้ สวัสดีครับทำไม ล่าสุด ล่าสุดปรับกล้องไม่เป็น สวัสดีครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับเดี๋ยวผมกำลังไปเอาไมค์อยู่ ครับนี่ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่กันครับผมนี่ กำลัง
เช็คเช็ค one one two เฮ้โอ้โห
ทำการซ้อมใหญ่ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ
อ่ะ
โอ้
ซื้อเดี๋ยวนี้ครับซื้อเดี๋ยวนี้เลยสายมันนี่สายมันอยู่ในกระเป๋า
โอ้โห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 
สายมันอยู่ในกระเป๋านั้น
เช็คเช็ค one one two
แล้วก็บอกไหน
ในกระเป๋าแชปอะ
เช็ค
บอกทุกมันสายตอนอะบอกมัน
โอ้สายเสียบก้นนั่นเหรอ
เช็คเช็ค one one two three
ใช่
น่ารัก
หกหกหก
ฮะ
เออมี GoPro ไหม
หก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 
โกโปเป็นยังไงอ่ะ
กล้อง GoPro
เช็คเช็ค one one two
ไม่อันนี้ มันไม่อันนี้มันไม่
ไหม
ละมุนนี้
โอ้ยเหรอ
ฮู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 
แป๊บนึงนะครับ
หิวเขาด้วยกัน
อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ไว้ก่อนเผื่อได้ใช้
อ่า
อ่ะ
เช็คเช็คเช็ค one two two two
ขอบคุณครับ เราจะทำการต่อไมค์
ฮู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 
ไม่กับบริชาติแบตจักเทื่อ
เอเอเอา
ไม่ชาร์จเนาะ
ของความมา
มึงได้นอนพักไหมวันเนี้ย
โอ้ยกูนอนทั้งวัน
เช็ค one two
ค่ะ
เมื่อคืนหนักอะสิท่า
three three three
โอ้ยกูนั่งอยู่นี่กูไปไม่ได้นี่กูนั่งเตียงนี่นี่
อ่อนแอเนาะมือขึ้นเป็นลำจริงไหลบ่ได้เจอเป็นไหนทางลงขึ้น
ม่วน
แล้วจริงไม่ใส่
ว้ายทีมน้องอันทีมมันน่าตัดสินรอยเอ็กยังนั่นเนี่ย
ไปย้อนนั่น
ป้าโอ้ย
ไออาร์ตีเพิ่นถ่ายรูปลงก่อนบ่า
อ่ะ
ว่าสิแจกลูกชิ้นพี่คุณน่ะ
นี่ด้วย ไม่ใช่ไปแล้วล่ะ
ทีมแดนเซอร์มาขึ้นนี่นะ
บอกเป็นทีมแดนเซอร์ไม่เป็นทีมของเขาเราจะว่าหมายถึงทีมแบบซุ่มนางร่ำซุ่มแบบอะไร
ลักสิ่งใส่
เบิดเบิด
แหม่
อยู่ใส่
ของบูดแหม่ทีมของบูดแหม่
อ๋อพวกไอ้พวกนั่งร่ำนาฏศิลป์ตัวนั้นละเอียด
เออ เออว่าจะแจกลูกชิ้นพี่มันเป็นถาด
เน็ต บ่ได้แล้วล่ะแบดเบิด
แบบไม่เหรอ
เออ
จะไลฟ์เหรอ
ผมไลฟ์ไปแล้วเนี่ยแต่ไม่มีไมค์พูดเนี่ย ใช่แล้วขอบคุณครับ
หัวมันมีอันนั้น
ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อเด้อ ฟ้าวๆครับผม
เอาไปชาร์จไหมล่ะ สรุปไม่ได้
ไม่ได้ คนหล่อสู้ๆขอบคุณนะครับ
ทำไมไม่เอาลงมาชาร์จเนี่ย
มันนี่ของชาดีนะ
นั่นไงปลั๊กไฟไง
พี่ต้องใกล้ถึงแล้วใช่ไหมเนทโทรถามแล้วติ
ไปแล้ว แกโทรมาเมื่อกี้ไง
โอเคแกโทรมาถามว่านั้นขอเพลงคุณวันเดียวกันนะดื้ออ่ะ เตรียมขอเพลงครับผมเตรียมมาขอเพลงฟังเพลงก็ได้เย็นนี้นะครับ กับ ศิลปินจากเสียงอ้อนวอนแฟนนะครับ
ผู้ใหญ่มากน่ะ
ผู้ใดมาอีกหนึ่ง
ฮะ
เราเปลี่ยนบอก
บอ
อย่าว่านักตีขี่มอไซค์มาหรอ
เรียกว่าต่อ
บ่แมน
ต้องแม่นเหรอ
ขอบคุณครับ
ก็คง
อ๋อไม่อยู่พุ่นนะครับโอเค
ที่ใส่กล่องอยู่ไหน
เช็คไม่อยู่นะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าเพิ่งปักหมุดนะครับแม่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 ปุ๋ย
ได้สีดำเสียไป
อย่าฝ่าปักหมุดครับมันสิถึก
ครับสวัสดีครับเช็คเช็ค one two
มันจะถูกปิดกั้นนะแม่นะ
หก หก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 เช็ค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 
โอเคครั
one one two three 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 three
บอ่ะ ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยสิบดวงนะครับ
three three
มีส่งดาวด้วยด้วยนะครับ
three three
ได้ดาวเหรอ
three
ไม่รู้
เพจเนี้ย
หกหก
มันได้ได้ไงอ่ะ
หกหก
ไหนอ๋อมันมันคนถ้าคนดู
หก หกหก
หนึ่งพันครั้ง
พี่หญิง
หก
หนึ่งพันคนขึ้นไปน่ะเพจ
three สวัสดี
พี่หญิง
นี้ก็ได้
ครับ
ฟังนะ
อัน
สวัสดีครับ
ผมจะเล่า
นี้เพจใหม่หรือเพจเก่าเนี่ย
เพจเก่าพี่หญิงฟังผม เวลาที่ผมไลฟ์สดอะแล้วคนแชร์ออกไปอะ
หกหก สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเวลาคนไปดูอะมันจะขึ้นว่าเนื้อ
ปาร์ตี้ดาว
ฮูฮูฮู
หาไม่มันจะขึ้นว่าเนื้อหาดูไม่ได้อะไรเงี้ยเกิดจากอะไรอะ
ฮูฮู ฮูฮู
ตัวเองได้ลบออกไหม
สวัสดีครับ
ลบยังไงไม่
ได้ร้องเพลงไหม
สวัสดีครับเช็คเช็ค one one one
ไม่ร้องไม่ไม่ทำอะไรเนี่ ยผมนั่งพูดอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้สมมติว่ามีคนแชร์
แล้วมันมีเสียงดนตรีข้างหลังไหม
ไม่มีอันนี้สมมติว่าตอนนี้คนแชร์ผมไปอยู่อย่างเงี้ยแล้วคนที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันอะไปดูแล้วมันมันดูไม่ได้อย่างเงี้ยคือจะทำไง
ตัวเองไม่ได้ไลฟ์แบบสาธารณะหรือเปล่า
สาธารณะพี่
ไม่ อ๋อเวลาแชร์ออกไปแล้วแล้วพอดูย้อนหลังอ่ะมันดูไม่ได้อย่างเงี้ย
เนี่ยผม ไม่ไม่ใช่ดูย้อนหลังดูสดแบบเนี้ยสมมติเนี่ยตอนเนี้ยผมผมแชร์ผมไลฟ์อยู่แล้วคนอะดูไม่ได้อย่างเงี้ย
ก็บ่รู้ แชร์ไปแล้วมันดูไม่ได้เนื้อหาผิดเนื้อหาผิดมาตรฐานอะไรน่ะเหรอ
ผมถึงบอกว่าพี่ เออผมผมถึงว่าพี่ ว่า เพจผมโดนปิดกั้นที่พี่หญิงบอกว่าไม่โดนปิดกั้นไม่ติดเหลืองเหรอ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เพจผมไม่ติดเหลืองเหรอ
ต้องเอาไม่ไม่ได้ติดเหลืองแต่ว่าเพจนาราน่ะไอ้เฟซนาราน่ะเป็นโพสต์
พี่ตาม
ใช่ไหม
บ่อยใช่ไหมในเพจน่ะ
ในเพจใช่ในเพจใช่เหรอ
เออใช่
หมายถึงว่าตัวผมใช่ไหม
ต้องเปลี่ยนเครื่องอะไร ใช่ตัวหมายถึงเฉพาะเครื่องของนารานะ
อืม
ตั้งไงโอ้ยที่ยิงเขาตัวมันที่ยี่สิบได้ล่ะ
ต้องเปลี่ยนเครื่องไลฟ์
ใช่หมายถึงว่าเอาเครื่องแอดมินคนอื่นมาไลฟ์
อ๋อ
เหมือนเครื่องพี่โดนปิดใช่ไหมพี่ก็จะเอาเครื่องออกอย่างนี้นะแม่ เออประมาณนี้ มันต้องเปลี่ยนก่อน
อืม
ยังยังไม่เปิดเลยพี่แป๊บนึง
เข้าใจแล้วครับ
อาจารย์เนี่ยอาจารย์โอเคยังมามาเลย
ทดสอบอ๋อ จานะตีเช็คสาม ชิคโอ้ดังแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ รอในกลุ่มแล้วน่ารักมากครับใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ สามารถจับจองตั๋วได้นะครับทางเพจเสืออ้อนวอนแฟนแฟนเพจนะครับ หรือ เข้ามาดูในเพจที่ผมไลฟ์สดอยู่นี้นะครับผมจะ มีโพสต์โปรโมทงานไว้อยู่นะครับจะมีลิงก์ให้ซื้อบัตรนะครับเพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเสียงอ้อนวอนแฟนตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เราต้องต่อโอ้นี่ต่อมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เบิ่งจบปะนอ ฝ่าเอ้ยมาห้องดังแท้เอามีฝ่าห้องอยู่ติครับ
วอเสียงไม่ เสียงไม่มันเหมือน
เสียงไม่ครับผมบ่แม่นเสียงฟ้า ทุกคนอย่าเพิ่งเอ็ดไปนะครับ <laughs> เวลาไลฟ์สดก็แจ้งเตือนปกตินะเพราะตั้งค่าเพจไว้ใช่ไหมครับ โอเคครับมันจะมีแค่บางท่านนะครับผม แต่ก็บ่เป็นอย่างครับ ยายติ่ง
อะไรนะพี่ตัง
รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับเข้าไปรอเข้าไปรอในกลุ่มได้เลยนะครับ
อะไร อ๋อ
แล้วเขาก็ สิได้
เก็บไว้ดีๆนะอย่าทำหล่นนะ ไม่ได้นะเนี่ย
ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดคุณภาพนะครับ
อืม ทีมงานคุณภาพคอแห้งเสมอทีมงานทีมงานคอแห้ง
คอแห้งไลฟ์ เอช ดี นะครับผม
เดี๋ยวพี่ต้องกำลังมา
พรุ่งนี้ท็อปไลฟ์ที่ไหนพรุ่งนี้ไลฟ์ที่มงคลสตูดิโอที่เดิมคร
เออ
ต้อง
ับรอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณมากครับนี่
ก็กินดอกมือสิ
สถานที่ไลฟ์สดของเราวันนี้เน็ตมอไซค์ผู้ใดนั่น
จ้า
มอไซค์กู
ครับผู้ไหน
อ๋อนั่นอันนี้ใช่นักดนตรีเหรอ
นักดนตรี
บอกคนเขามาเนี่ยพี่หญิง
อันนี้พี่อาจารย์นักดนตรีหรือเปล่าคะ
เอาเขามาก่อนครับเขามาเลยเขามานั่งนี่เลยครับ
คนหลงดอกกระห้องมันหมาอยู่
คือไปตากฝนอยู่เขามาเลย นี่ละมองนี่ละ จำผมไม่ได้เหรอครับ
จำผมไม่ได้หรอครับเขา
จำผมไม่ได้เหรอครับ ผมคนเดิมไงครับ
นารา
บุรีรัมย์ฝนตก
นาราที่
ไหนเคเบิลไทยเอามา
ที่เป็นผูกผมมายาวยัง
ก็เนี่ยก็ขึ้นหมดเลยนะ
เหรอ
อันนี้ก็ผมที่ปลูกมาหมดได้นี่
ข้างหน้านี่คือใช่หมดเลยใช่ไหมที่ยาวๆเนี่ย
เอาจริงเหรอ
ใช่
ที่จริงมันที่จริง
เอาก็เลิศแท้
เอ๋อเป็นอย่าง
มันกว้างกว่านี้
มันก็ขึ้นขึ้นเนี่ยมัน
เออก็ดีเลยไม่คนอื่นไม่เห็นขึ้นแบบนี้เลย
นี่มันขึ้นหมดเลยนะทุกเส้นเลยหัวขึ้นแบบหนาเลยอะ
เอาของพี่ของพี่ต่ายขึ้นไหม
พี่ตายไหนอะ
พี่ต่ายอ่ะช่างแต่งหน้าเนี่ยช่างพี่ต้อง
ไม่รู้ว่าแกไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ได้เจอแกเลยอะ
อันนี้ต้องหอมเสียบเข้าอันนี้ยังมา
ราชบุรีฝนตกครับผมไม่ประจำตัวครับอันนี้
หอมครับเสียบเอช ดีเอ็ม ไอครับ เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ
ตอนนี้จานดนตรีผมกำลังมาทยอยมากัน
อันนี้ต้องเอาไว้เข้า
ทีละเล็กละน้อยนะครับ
เดี๋ยวเข้าตรงนี้ครับ
หลังบ้านแม่บึงการลูกท็อป
อ๋ออันนี้เขาซื้อเองเลยติเนี่ย
เราอยู่ไหน
ย่านได้เบิ่งซ่อมย้อนหลัง
กล้องเอาสัญญาณ
ก็รวม
บอก
อยู่เอ้า
มันต้องมาเสียบ
ไล่สด
คือเป็นหยัง
ไว้นี่ก่อน
อะเด็กกับว่าใส่ของพวกผิดด้วยล่ะ
ครับผม
เด้
เออแล้วอะไร
อ๋อหมายถึงว่าเข้าไปพวกพี่ๆแม่ๆบอกว่าอยู่บ้านเพราะฝนตกหนัก
เฮ็ดทีมกล้องเลยกันน่ะ
ใช่อันนี้
กัน
เก็บแบกขากล้องดอก
สั่งมาใหม่แล้วก็เสียบเข้าเนี่ย
ซื้อบัตรรอในกลุ่มแล้วขอบคุณนะครับ
เอาเฮ็ดทีมไรแม่
นี่ไง
ไม่เราเอาตัวนี้
อ๋อ
อ๋อ
เอากิมบอลนะนะเจ๊
อันครับแม่อันครับเออ
กิมบอลก็มีอยู่หลังรถมีอยู่
เออนั่นเอามา
จัดให้เขาดิพี่จัด
หลังรถ
จัดเลยจัดจัด
ให้เขาเลยหาว่า
หลังรถก็
เลย
ทีมงาน
มี
ความเย็น
คอแห้งไม่มีคุณภาพ
กิมบอลน่ะ
จัดเลยนี่แหละทีมคุณทีมไหนคุณภาพ
เออ
สิไปเด้าอันถือกล้องแล้วก็เด้าไปนั่งบ่
เออ
เออ
อยู่หลัง
หมอเขาก็
จับ
รถก็มี
ต้องเดา
กิมบอลใช่อย่างนี้
เลยกิมบอลเนี่ย
เขาก็ต้องเดา
แล้วตอนนี้ใช่ไหมแล้วตอนนี้มันก็จะเสียบเข้าตัวนี้
มันมันเนี่ยคือเขาเขาต้องเฮ็ดแบบแม่แม่
อ๋อทีอะไรตีลังกาบ่
ก็คือ
เขาเตียงกล่าวเลย
สามกล้องมาเข้านี่
พรุ่งนี้พบกันครับ
เออ
แล้วกล้องนี้ก็จะเข้าตรงนี้
น้องอีสองก็เสียวเรื่องนี้ของมันขายอ่ะ
อ๋อนั้นอยู่ไหนวะ ไปใส่
ขอบคุณนะครับแฟนคลับจากทางไกลจากฮ่องกงขอบคุณนะคร
อยู่ข้างล่างั
บ
ขายขายลูกชิ้นดีดีแต่ว่าบ่ได้กำไรจักบาท
เต้ามายัง
ใช่แต่ว่ามันมีสาย
เต้าน้องน่าจะอยู่ที่ห้องประชุมอยู่ครับตอนนี้
เอาแต่โฟมออกมา
เอามาเพื่อ
ผมขออนุญาตพ่อมา
เอาเมื่อกินมันกำลังมาตั้ง
ดูงานตรงนี้ครับก็เลย
โทรศัพท์
ไม่ได้ไป
โอ้ บ้านนาราเข้ามา
ที่อ่าห้องประชุมนะครับ ระวังสายไฟเด้อเพิ่นบอกว่าอยู่บ้านเพิ่นน่ะฝนตกกันเพิ่นสิเบิ่งเฮาได้บ่จังซี่แหม
อันนี้อันอันนี้ได้เนาะอันนี้
อ๋อเน็ตมันบ่ดีเห็นบ่
บ่แม่นทางเฮา ระวังสายไฟ
แล้วก็ตัวนี้
อ๋อนี่ทุกอย่างว่ะ work มาก
บ่มี
จากจาก
ตัวนี้คือปลั๊กของ
ไลฟ์เล็กๆเราจะเป็นไลฟ์ใหญ่เลย
ขาดมือคีย์บอร์ดมาสอนตัวนะ
จ้า
ก็เลยว่า
เออ
ก็เลยว่าสิได้ไล่แบบว่า
ได้ทุกอย่างเนาะ
ก็เลยสิได้มาตอนแรกตอนแรกจะว่าจะมาหาสถานที่ซ้อม แล้วก็เออถ้าเกิดกระเทือนซ้อมเขาก็ไล่เล่นอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่เล่นแล้วเลยนะ
ไม่เล่นเลยนะนี่
ตอนนี้ไม่เล่นละ
จริงจังนะนี่
จริงจังแล้วเนี่ยนี่ขึ้นฉากนี่คือไลฟ์สดคุมปิดได้เลยนะ
ได้ เพราะมึงชอบแบบนี้อยู่แล้ว
นนมายังพี่นนท์น่าจะน่าจะมาพรุ่งนี้เลยนะครับเพราะว่าแกน่าจะทำแซลมอนดองอยู่
เออสั่งเยอะไหมสั่งไปเยอะๆเลย
สั่งพิซซ่าไหม
พิซซ่าไหนอีกเดี๋ยวนี้
บอแมนเอาพี่ขายพิซซ่าดิ
ร้อยเอ็ดฝนตกแรงมากครับผมพรุ่งนี้อ่าสถานที่อ่า
อร่อยดีพิซซ่า
ไลฟ์สดของผมนะครับคือ
อันนั้น ต้องตอบ
มงคลสตูดิโอครับอยู่ในห้องสตูดิโอไม่ต้องกลัวฝนนะครับพรุ่งนี้ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะลูกขอบคุณนะครับแม่ราตรี
ยี่สิบล้อมเกี่ยวกันไปเบื้องควนใจอยู่นี่
บุรีรัมย์ทั้งลมทั้งฝนใช่ไหม
ผู้ใด อยู่ใส่เอาอยู่อันนั้น
ทั้งลมทั้งฝน
ต้องไหนครับ
หน้า หน้ายืนกระตกน้ำยืนหรือเปล่าแม่
ทีมไฟทีมไลท์ไปด้วยกันได้ work
อันซุ่มมูเพิ่นฮอดใจแล้วนะครับ
เอามาเรายี่สอง
มาต่างหากเหรอ เพิ่นจะฮอดใจกันแล้วนะซุ่มอาจารย์
หญิง
อืม
เอามันตกโต๊ะไปเขา
เต้าน้องมาไหมเดี๋ยวผมจะทักหาเต้าน้องอยู่ครับนี่
อีบ่มาดอก อีนี่เสียงแก้ว
สงสัยรอรอให้น้องประชุมเสร็จก่อนนะครับ
นี่
ไปไปด้วยครับผมขอบคุณมากครับซื้อบัตรที่เสียงอ้อนวอนแฟนแฟนเพจ
โอ้มาเนี่ยได้เห็นแต่หัวซุป
เอาไม่รู้เหรอว่าทีมนี้เขาเพิ่มแดน
นะครับสำหรับใครที่ อยากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับไปซื้อได้ที่เพจเสียงอ้อนวอนแฟนแฟนเพจนะครับ ขอนแก่นฝนตกเบิดมืออีหลีครับนี่
นั่นเหรอ ไม่อีกแล้วตีว่าหนูอีกแล้วเงินกูไม่ได้สั่น
ตอนนี้ผมก็อยู่ขอนแก่นนะครับนี่ วันนี้อยู่ขอนแก่นนะตอนนี้สถานที่ไลฟ์สดอยู่ขอนแก่นครับผมที่
เริ่มสิบเก้าเบิกเงินเลยนะ ไม้ลูกชิ้น
ที่เดียวกับอ่าที่
นี่ขายลูกชิ้นได้กับสิว่านั่นนั่นสิ
หมอลำเสียวเสียงเจียวนะครับแล้วก็มองเดียวกับสั้นเราบันเทิงศิลป์ไลฟ์สดแต่ขึ้นนี่ครับแต่ว่า
ไม่ไม่เอาไว้ตรงนี้ก่อนบี
ของผมนี่อยู่ข้างหลังข้างหลังนิดนึงเพราะว่า
ฉันเอาวางไว้ตรงไหนนี่แหละจะเก็บทีเดียว
มาไลฟ์ใต้ใต้หลังคาใต้โดมครับเพราะว่าฝนมันตก
อีพี่คนหนึ่งแล้วก็บอกมา
เกิดถ้าเกิดไล่ถึงห้านมองนี่ก็
อีพี่คนหนึ่งแล้วก็บอกมา
ย่านแปลว่าบ่ได้ไล่ ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
เดี๋ยวบอกใส่อันเพิ่งนี่
มันคือที่ขายดีกว่าการตลาดคนมาลายดีกว่า ถ้ากันซื้อกินดีให้
ที่ของได้มีปีบอด
ปักหมุดขายบัตรแน่ลูกหลา
มันขึ้นฉันหาสายเสียงนี่แหละมันขึ้น
ในละหมุดอยู่ไหนล่ะ
เสียงกัน
ลิงก์อยู่ไหนเนาะครับ
ฉันหาสายเสียงนี่ขึ้นนี่
ไม่มีเด้อของเจ้าของ
เออก็นั่นแหละก็เลยว่า
ลิงก์อยู่ไหนครับ
ต้องไอ้
ฉันก็เลยว่าจะไป
ปักหมุดลิงก์ให้หน่อยครับ
ไม่มันมีมันมีวิธีอยู่
ไม่ไม่ครูครับ
ก็เลยว่าหัวใจกับมีก็เลยว่าสิบ่ซื้อ
เพิ่งซื้อครั้งแรกมีคนทักไปว่าเพิ่งซื้อครั้งแรกด้วยครับ
หัวปูนแหมสองข้างก็ได้ไม่ต้องใช้แบบนี้
ก็นั่นอ๋อไอหัวเดียวนะใช่ไหม
เขามาเบิ่งครับลองมาเปิดใจเบิ่ง
เออ
เสียบเออก็นั่นแหละก็เลยว่าสิเสียบเอาสิเอาเอาให้จ้อยเสียบกันเด้ตอนแรก
หมอลำเสียงอ่อนมาสิเป็นไปแนวใดครับผม
เอาเพิ่มเดือนที่นั่นอีกทีเลยเหรอ
น่ารักขอบคุณนะครับ
แม่นแล้ว
รอในกลุ่มแล้วน่ารัก
เพื่อปาเน็ตเนาะ
เที่ยวผัวมาเด้อตามผัว
เสมอขอบคุณครับ
ครบแล้วไป
เมียเนาะ
ครบแล้วเนาะอันนี้ไม่ได้ใส่เนาะ
เดี๋ยว
เบิดแล้วเด้
ยัง
ชัยภูมินี่ว่าน้ำจะท่วมใช่ไหมครับ
เมื่ออีกแล้วเงิน
โอ้
บ่ท่วมนะครับบ่ท่านมัน
เธอเสียบกับจอยัง
มันตกแบบว่า
เก็บสะสมมาได้แต่ละบาท
บ่แห้งนะครับแต่ว่ามันตกโดนเด้ตกบ่แห้งแต่ว่าตกโดน
มาเหมือนจะสี่สิบ มาหน้าเบิกเงินนานๆสิ
ปักหมุดถูกไหมอ๋อโอเคปักหมุดถูกแล้วนะครับ อ่าลิงก์ที่ผมปักหมุดอยู่นี้คือลิงก์ซื้อบัตรนะครับใครที่ต้องการซื้อบัตรเสียงอ้อนวันแฟร์นะครับเก้าสิบเก้าบาทสามารถแตะไปได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมปักหมุดไว้นะครับแล้วก็สามารถซื้อได้เลยครับผม
มันมีแล้วมันมีแล้วฝนมันมีแล้ว
อะไรนะเน็ต
มันมีเหรอมันฮือคุณ
เน็ตมาลองเพลงเอินแข่งไงจากเพลงรู้ไหม
โอ้ยเสียงไม่มีเพื่อนเมื่อคืนนี้ร้องหนักเกินไปเลยตอนนี้
ร้องอะไรเมื่อคืนไม่ได้ร้องหนักนะร้องกรี๊ดใช่ไหมอยู่หน้าเวทีอ่ะ
เออกรีดไปไม่ได้ต้องได้พิงลำโพงหรอเมื่อคืนนี้รุ่นนั้นน่ะ
อืม
กินทีหลังเพื่อนเมากับเพื่อนน่ะ
เมื่อคืนนี้เลขาผมนะครับเป็นตัวแทนผม
พูดเด้
มาฟ้อนหน้าหันเส้นเราแต่ที่นี่นี่เดียนี่
ผู้ใด เลขา
มันว่ามันเอาลูกชิ้นมาขายแต่ว่าบ่แต่ว่าบ่ได้กำไรมัน
ขายลูกชิ้นจริงๆ
เปิด
ว่า
ไม่ได้กำไรสักบาทเลยหมด
กล้องไหม
ว่าศาสตร์จริง
เปิดกล้องครับ
ตอนนี้โคราชตก
แจกเขาเหมือนค่ะเงินค่ะ
ครับผม
เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลย
นี่ครับผมปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับแม่เต้าพี่ แม่รอปักหมุดนี่ครับปักแล้วครับ
ไว้ถูกพ่อด้วยนะ
ผมปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว
ฉัน
ใครที่
ฉันเปิดไปเลยอ๊ะฉันว่าแล้วมันถิตก
นั่น ฟังบ่เนี่ย
นี่
ทีมงานไลฟ์สดวันนี้นะครับเป็นทีมงานอ่า
งุ่ม
เอ็ม จี เอส งมซาว
เอ็น จี เอส งมซาวนะครับนำทีมโดยนะครับ
เสียงแจ๋ว
เสียงเจ๋วเลย
หมอลำ
มาแล้วมาแล้วได้
หมอลำเสียงแจ๋ว
เสียงเจ๋ว
มาแล้ว
วันนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากหมอลำสาวเสียงแจ๋วนะครับเป็นทีมไลฟ์สดนะครับ
เออฉันเอาโต๊ะให้เธอดีๆ
จังใดทุกคนที่เบิ้งไลฟ์สดอยู่นี่ก็อย่า
เน็ต
เอ๊ะอะไรล่ะมันบ่ได้ใส่เด้
ลืม ไปให้กำลังใจทีมงานเสียงแจ๋วนำด้วยครับเด้อในวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับ
มาตรฐานไงใครจะเราใส่
ไม่สบายหายดีหรอที่ผมวินอยู่เนี่ย
มาครบหมดแล้วพี่แต้วใช่ไหมน่ะ
ผมวินยาแก้วิงเวียนอยู่นะ อันนี้พี่ต้องครับ
ตอง
พี่ต้องตากับพี่แต้ว
ข้างหลังอ่ะพี่แต้ว
เกี่ยวมากกับไป
หรือเปล่า
ใช่พี่แต้ว
พี่แต้วมากับใคร
ก็โชคสิ
มากับเดีย มากับเดียเดียเดีย
อ๋อ
เน็ต รถมอไซค์
บ่เป็นรถจานดนตรีตี
ไปได้
แม่นว่าน่ะ
เออรถอาจารย์นักดนตรี
จานดนตรีครับผม
ไม่ได้พูดติดตัวนี่ อ๋อไม่ได้เสียบปลั๊กหรอนั้นอ่ะ
อะไรนะพักปอคืออะไรนะครับ รอหน้าเวทีแล้วตาสีตวนคนขายลูกชิ้น
อันนี้เสียบ
เรื่องกินอยู่แต่
ครับเหมาลูกเหมาลูกชิ้นได้นะครับเหมาลูกชิ้นน้องนิดอ่าผู้ช่วยผมได้นะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปแจกปีเสียงออนลูกชิ้น
แต่ขึ้นหนีมาขายอยู่หนาหันสั้นเราบันเทิงศิลป์นะท่าน
ลูกชิ้นขายดีดีแต่ว่าบ่เหลือเงินจักบาท
ลูกชิ้นขายดีลูกลูกชิ้นขายดีมากนะครับเงินแต่เงินหมดน่าจะแจกที่ผู้สาวเห็นว่าเห็นว่าแดนเซอร์บูทง่ามมาสั่นซุ่มน้องนาฏศิลป์นั่นบ่
แม่น
ก็เลยได้แจกเขาจนวิ่นมือไปเนาะ
โอ้ยบัดยามนึงสิบ่เอิญกูดอกเฮ็ดงานนั่นจังเอิญกู นึกหลาย
ตามทั้งเต้าพี่เต้าน้องขอบคุณนะครับ
ไปไป
รอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณมากครับไปรอเลยในกลุ่มครับวันนี้ปักหมุดเลยนะครับ น่าจะสองทุ่มนี้น่าจะได้เริ่มหรือหรือเปล่านะบบุ เนทบอกพวกนั้นมาช่วยพี่ต้องยกของดูน่ะ ไอ้แบงค์น่ะมันทำอะไรอยู่น่ะ
ติดบ่น่ะ
บอกมันลงมาช่วยพี่ต้องขนของดู
เขาบอ มาแล้วมาแล้วแบบอ่อนๆไม่ได้ นี่
ครับ
นี่นี่เสียบนี่
รอในกลุ่มแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับอ่ะ
หลวมตัวนี้
เงินหายไปใส่
นี่นี่นี่ฟังนี่เอาไหนไหน
น่ารักน่ารัก โอ้ยผมนอนเพิ่งตื่นครับผมกินยา แก้เวียนหัวไปผม
ร่างไหนวะ
หลับ เลี้ยวแล้ว แม่แพนโทรมาครับผม ทุกคนกินข้าวได้เลยนะครับเชิญกินข้าวได้เลยนะครับแล้วก็เครื่องดื่มครับผมก็เลือกได้เลยว่าจะเอาอะไร
ไม่ได้บีไม่ได้บีไม่
ฮะ
คือบอลินปั้นกันลงกัน
ได้ คนละหัวหัวมันมากับอันนี้
เครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าน้ำผลไม้นะครับน้ำเก๊กฮวยหรือว่าจะเป็นน้ำพันธุ์นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ
ค็อกเทลเหรอ
หรือจะเอาน้ำละมุดก็ได้
<laughs> น้ำละมุดต้องรอพรุ่งนี้
เป็นกำลังใจให้สองเสียงลูกซื้อบัตรตั้งแต่เริ่มขอบคุณครับ อาจารย์ดนตรีเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้
มันหลวมมันหลวม
อาจารย์ดนตรีผมมาแล้วครับกำลังติดตั้งเครื่องดนตรีมองนี่ครับ ถือว่าเป็นการซ้อมไปในตัวนะครับวันนี้ เจ้าผมที่ซ้อมกับไผ่ศิลปินมากๆแต่
จริงเหรอ
ไอ้บอยที่จะทิ้งหน่อย
พี่เต้วไงซ้อมกับพี่เต้วไป
ใช่
ซ้อมกับเสียงแจ๋วอ๋อพอดีแหละวันนี้ซ้อมเสียงแจ๋วนะครับไม่ใช่เสียงอ่อน
โอ้ศูนย์แถศิลปินเสียงอ่อนไม่เหมือนมาซอยบีเปเปงกำลังจะออกมาแล้วก็ต่อโชคจะออกมา
ไม่ฉันถอดเพราะว่า
เดี๋ยวผมจะโทรโทรตามเต้าก่อนให้เต้าออกมา รอคาราโอเกะ
เป็นน้ำตาลเหนียวเว้ย
จริงกับผมมาแล้วครับป้าไปกินเขาครับ
โอเคเลยค่ะ
เอานี่เด้นี่เข้านะครับกินได้ด้วย
นี่เขาเขาครับ
นี่ครับผม สวัสดีครับเต้าพี่เต้าน้องมาถึงที่หรือยัง ผมถึงแล้วครับแต่ว่าน้องยังไม่ถึง
มานี่ถอดอจอมาก่อน
เต้าน้องมาไหมเดี๋ยวผมจะโทรตามน้องก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ดนตรีครับผม เริ่มเลยครับจดเลย <laughs> ดีขึ้นหรือยัง
สวัสดีค่ะ
คุณต้องตามสวัสดีครับ อะไรครับมีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
พี่ต้องสวัสดีค่ะ
ทำเป็นทางการมาก
อ๋ออุ้ยสคริปต์
ออกไปแล้วห้อง
สคริปต์นะครับผมสคริปต์ประเด็นคือถือเอกสารมาตอนแรกนึกว่าเป็นใบทวงหนี้ด้วยเลย
ติดไหม พี่แจงติดยัง
ติดแล้ว
เตรียม
เป็นกับสายจริง
แต่ว่ายังง่ายมั้ง
วันเสาร์ ของนารากรอันนึงอันนี้ของพี่
อันนี้เสียงอ้อนวอนแฟนเจสี่ของเจสี่ ปาร์ตมีมีสคริปต์ให้เจสี่นะครับอันนี้ของของคุณบิกกี้สี่นะนนะอันนี้ของคุณสี่นะครับ น้ำหวานออมแอมละไมเสียงทองอุ้ย
ไม่ให้แจง
ท็อปนารากรเนี่ยอันนี้พิธีกรปากหวานเออพี่แม็กอยู่อยู่ไหมฮึ
ที่แม่ไม่อยู่
อยู่อยู่ชัยภูมิ
โอ้ยบักอัพดิ
อัพอัพบอกแล้วอัพบอกแล้ว
อัพกล้วย เต้าหยองต่อโชค
มาใช่ไหมเอาพี่เต้วไงผู้หญิง
ดูละคร
เจ้าไปรับเชิญไหมพรุ่งนี้
สามตอนจบ
ไม่ไม่ได้ไป
อันนี้ในเรื่องย่อ
อันนี้ย่อแล้วเหรอ เอาดีๆอันนี้ย่อแล้วเหรอ
ย่อแล้ว
นึกว่าเรียงความมาดูดิ ดูพี่ต้อมบอกผมพี่เหยงเนี่ยพี่พิมพ์บทละครมาให้ย่อๆอันนี้ย่อ อันนี้พี่
ย่อให้ได้นะ
อยากอันนี้ย่อเหรอผมนึกว่าแบบว่า
เชียงจ้องหน่อย
เอามาทั้งอัลบั้ม
โอ้ยสองหน้า
มีสองหน้า
สอนคนตาหักครับผม
อันเธอเธอบอกพี่อันนี้ให้ฉันนะเด้อนะรักก่อน
พี่อะไรครับ
พี่อันนี้พี่ออมแอมนะเด้อ
ทำไมว่าชอบเหรอ
ฝากจับมือเพื่อนนะเด้อ
เนี่ยพี่แต้วก็ดูไลฟ์สดผมอยู่นะตอนนี้
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยจับให้มือเดี๋ยวคอยจับให้มือ เดี๋ยวคอยจับ
รอในกลุ่มแล้วใช่ไหม มีใครอยากแบบว่าฝากผมจับมือออมแอมไหมพวกเนี้ย
แมนของมันของมันเลย
ดีปะ เป็นทางการเนาะ
มันมีหลาย
เบื้องนี่พี่เต้าว่าเนี่ยพี่พิมพ์สคริปต์มาให้ไอพี่พิมพ์เราบทละครมาให้แบบย่อๆอันนี้ย่อเหรอ
ไม่
ออมต้องดูตัวนี้หรือเปล่าออมต้องอยู่ประจำตัวนี้หรือเปล่า
บอกคุณหมอบีบียางหายยังได้วันนี้คุณหมอ ไม่ว่างนะครับคุณหมอไม่ว่างวันนี้นะครับผมก็เลยได้ชายเดี่ยวเลย
เอาไม่เข้าหรอ ไม่ได้เปิดกันหรือเปล่า
เต้าน้องจะมาช่วยอยู่น้องมาอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วงเลยเต้าเนี่ยมามาซอยอยู่แล้ว แค่ถามผมโทรตามว่าเออพร้อมแล้วเด้อเราไม่ได้ลาเด้อสิน้องก็เล่นปั่นจักรยานมากครับผม
แล้วอันนั้นล่ะกล้องอันนั้น เสียบแล้วติ อะไร
ตัวไหน
จอเนี่ย
สนับสนุนมีตั๋ว
เดี๋ยวแล้วมันปล่อย
เดือนตั๋วปีไหมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมโอนมาเลยครับเดี๋ยวผมหามือลงให้
เอ้ามันไม่ปล่อยมันยังไม่ติด
เดี๋ยวผมหามือลงให้ครับผม
เสียบไหน ไม่ติดเลย
บ้านทรายเงินวรคร
ไม่ติดเด้บี
ฉากแรกแม็กเจซีออกฉากดนตรีเชิด
ถอดแล้วค่ะ
ลำเลืองออกมาเช้าอันสดใสณอัครสถานบ้านทรายเงิน <laughs> ถาม ถามว่าจะจำสคริปต์ได้ไหมเนี่ย
แก้วมาแล้ว
ไอ้เต้า
ครับ
มาแล้วครับนางเอกเสียงอ้อนวอนแฟนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเริ่มทำนั่งร้านอยู่ที่บ้านของนางเอกแต้ว
อ่ะคุณ ยิง
อะไร แล้วก็อีน้องของเรา
พี่แต้วเขาประชุมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
พี่ไม่รู้พี่ออกมาก่อน
เอาเขาอ่า
อันนั้นคือบ่ติด
บ่มีสอบอีกมั้ยครับ
อันไหน
เขาบอก พี่ยังไม่ได้ดูโทรศัพท์เลย
ฝากคือบ่แม่
เต้าไปไหนเหรอครับเอาเต้า
ตัวนั้นล่ะ
ประชุมเพิ่งเสร็จครับ
เต้าเดี๋ยวก็มาเต้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้าไปซื้อกุ้งมาย่าง
ไปซื้อกุ้งมาย่างอยู่ครับตอนนี้ เพราะเรากำลังจะไปเที่ยวย่างกุ้งกันเต้าพี่เต้ากินข้าวยัง
ทำอะไรกินกันอ่ะ ยังไม่ได้กินเลย
เอาไปกินพี่แจง กินกับพี่แจงเลยก็ได้
ทำอะไรกินกัน
บ่รู้พี่ต้องเป็นเทศมากครับ
ไปหาพี่ต้นก่อน
ได้รับความอนุเคราะห์จากครัวคุณอั๋น
มาแล้ว
ได้ยัง
มาแล้ว
ฮะอันนี้มายัง เดี๋ยวได้แป๊บนึงเด้อโค้งก่อน
ส่งสลิปอ๋อส่งสลิปอยู่นะครับตอนนี้รอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณครับ
พร้อม สลับ
เต้าน้องปั่นจักรยานไม่ได้ไกลเหลือเออวันนี้ไกลอยู่ครับ
ได้ยัง ได้ยัง
น่าจะมากับคุณพ่อนะครับไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ตามมา
ฮะ
บักอัพเด้เดี๋ยวบักอัพไปฮับน้องมา
ยังเลย
บ่มีมูติลูกมีครับเพื่อนๆกำลังมานี่ไงนี่
เปิดไปนะ
เยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ย
เอาเมื่อกี้เอาก็นี่ไงกล้องพี่นั่นน่ะ
เออมาเนี่ยแปดที่เบิร์ดไอฝั่งนั้นกำลังทานข้าวกันนะครับนั่น
กล้องกล้องอยู่นี่ไม่เข้า
นี่ทีมงานไลฟ์ของผมกำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ
ใส่แบบนี้ยังอ๋อเอาใส่แล้วโอเค
พัก
ครบยังเหลือกล้อง
ผ่อนบ้างนะป้าป๋าครับเหนื่อยมากเลยจริงๆเหนื่อยจริงเสร็จเสียงอ้อนวอนแฟนวันที่สิบเก้านะครับก็ต้อง มาลุยต่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้ววันที่ยี่สิบสองนะครับเป็นอ่าหมอลำเสียงแจ๋วเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อ
สองยังไม่ติดสอง
รับเชิญเสียงแจ๋วนะครับในวันที่ยี่สิบ
สองในกล้องนะ
สองนี้ โอ้เออเออ
เอาเสียบไม้ด้วย
นี่ไปคลิปเอาสคริปต์เก็บไว้ก่อนก็ได้
ข้าวกันยัง ทำไมต้องกินกันนี่ไง
สู้ๆครับทุกคนขอบคุณมากครับ
บอ ออมกดชัตเตอร์ออม
เอาละเอาละพี่น้องผมสิไป
สายปะเนี่ย
ไปเตรียมสถานที่กับอาจารย์ดนตรีก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์บอกนะครับว่าเจอกันตอนกี่โมงอาจ
วันนึงมันติดอยู่ได้มันบอก
จะไม่เกินสองทุ่มนี้ครับเจอกันกับ ฟอนมวล ครับผมก่อนมือเท่บ๊ายบายครับ
เดี๋ยว